เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับเจ้า Trapper เนี่ยที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วเนี่ย มันน่าจะ ยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตรงนี้ ไม่น่าจะมี ระวังกับดักไว้ก่อนนะฮะ โอเค วางตรงพุ่มไม้ครับตรงที่คาดไม่ถึง นะครับ เอาวางตรงนี้ด้วยแล้วกัน ของผมเนี่ยเอากับดักมาก็คือว่าเราจะไม่สามารถเก็บกับดักตัวอื่นได้นะฮะก็คือเราวางแล้วก็คือวางเลย นะฮะ โอ้โห อะไรวะโดนไปหนึ่งเครื่องแล้วเหรอ เฮ้ย เจอละโอเค มาลุงบิวลุงบิว เฮ้ยนี่มัน โอเคครับติดกับดักแล้วหนึ่งคนฮะ โอ้เร็วอยู่เหมือนกันนะเอาจริงแล้วอ่ะ อุ้ย มีมาช่วยหนึ่งคนมาช่วยหนึ่งคนเหรอ โอเคครับ ตัวนี้คือถ้าติดกับดักแล้วก็ ไม่รอดฮะ เดี๋ยวเราจับแขวนกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเซต กับดักกันต่อนะฮะ ถ้าสมมุติเราจะเซตระหว่าง โอเคครับเจอสองคน เฮ้ยไม่ฮิวด้วยเอาดิ ไม่ฮิวก็โดนพี่นะ โอเคก้าวก่อนครับ เรามีกั้นหน้าต่างนะฮะ โอ้โหอุ้ยติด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  อุ้ยเล่นตรงนี้ยากอ่ะเอาจริงๆโอเคครับอย่างน้อยก็วิ่งเข้าไปละ เฮ้ยมันมีกับดักนี่ โดนเรียบร้อย ตอนนี้ถือว่า เกมค่อนข้างได้นะครับ แขวนไป2แล้วก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ โอ้โหแม่งเอาเสร็จจนได้ไง ไอ้นี่นี่หลายทีละ สักหน่อยดิ มาดิ มาดิมาดิ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวไม่งั้นนะครับเราจะต้องไปเซต กับดักนะฮะ ตรงโอ้โหแม่งแก้กับดักด้วยก็คงต้องเซตในโรงใหญ่ เอาตรงนี้ไปก่อนด้วย โอเค ตรงนี้มีไหมไม่มีไม่ได้ยิน เนี่ยครับก็ต้องเซตโอ้ยดึงโอ้โหดึงขาอีก ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเฮ้ยมันไปอยู่ไหนกันวะ <laughs> มาละโอเคได้ยินเสียงละ นี่ไงโอ้ตัวเดิม น้องเจคอบ โอ้โห ปั่นไฟกันเก่งว่ะ วางเลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่งั้นเราเนี่ยแหละครับเราต้องไปเซต โอเคกลางก่อน กลางดิ น่าจะคุมโอ้โห มันปั่นเอาตรงนี้เลยว่ะ น่าจะคุมได้อยู่ครับเครื่อง แหมไอ้น้องกระต่าย ไม่รอดมา จะไปไหน โอ้โห อุ้ยอ๋อมันบุญตรงนี้นี่เอง โอเคครับเราเจอ เขาเรียกอะไรป๊อปปี้เดวิดคิงปะ อุ้ยทำไม ไม่ถึง โอ้โห เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงลุงบิน ลุงบิล อยู่ไหน วางก่อนแล้วกัน เหมือนผมได้ยินเสียงนะลุงบิลอะกระโดดลงมาจาก ผาปะวะ อ๋อบูนอยู่ตรงนี้โอเคพังก่อน พังไงวะโอเค <laughs> ลืมอ๋อเจอแล้ว มองหลังเกินไม่มองหน้าเลยนะน้อง โอเคจับแขวนตรงนี้เลยครับ โอ้โห โอ้ย จะดึงอะไรนักหนาวะ โอเคครับถือว่ายังพอได้ฮะ นี่แหละ เราคุม3เครื่องในสายตาเรา โอเคเจอลุงบินละ มา เดี๋ยวเราอ๋อโอเคมาละ อุ้ยโอ้ฟันผิด อ้าว โอเคครับถือว่ายังพอได้ยังพอได้ไหวอยู่ อ้าวเจคอบเจคอบ เจคอบ โอ้โหมันทำงานกันเป็นทีมเว้ย เซตก่อนเซตใหม่ โอเคครับถือว่าตรงนี้ยังไม่ได้ปั่นนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีไหม เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเอาตรงนี้ก่อนเพราะตรงนี้มันดูเหมือนจะเยอะ โอเค ตัวนี้ยังไม่มีใครมาซ่อมนะครับยังไม่มีใครมาปั่นนะ น่าจะตรงนู้นแล้วแหละโอ้โห เฮ้ยยังเหรออุ้ย เอ้า สงสัยนี่อยากโดน โอเค ก็วางเลยแล้วกัน ไหนๆละแม่งชอบมาใช่ปะวางเลยละอ้าว อุ้ย โห ทำไมรอบตีมันสั้นจังวะ โอเคล็อก ไม่มาวะ โอเคโดนเรียบร้อย เดี๋ยวเซตเปอร์ไอไม่ใช่ทุย เซตกับดักก่อนนะฮะ เฮ้ยตอนนี้มันก็ยังพอคุมได้อยู่นะ3เครื่องในสายตาเรา ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครปั่นนะฮะรู้สึกด้านขวาจะปั่นเยอะสุด นั่นไงเห็นละ อีลุงบิวอีลุงบิว โอ้โห ปั่นละปั่นละโอเคเอ้า เอ้า ไอ้นี่ก็เอาโดนกับดักนะโดนกับดักนะนั่นไง บอกแล้วโดนกับดักนะ ไอ้นี่รู้สึกจะยั่วตีนหลายรอบแล้วนะ ต้องโดนซะหน่อยละ โอเคครับเราเซตเหมือนเดิม เราต้องไปดู นี่ฮะ เอา อะไรอะ ตอนนี้ถือว่าหลายคนก็ติดกับดักพอสมควรนะฮะถือว่ายังใช้ได้อยู่เนาะ อ้าวไปไหนแล้ววะเอ้า โอเคเซตก่อน คือถ้าเราเซตตรงนี้ครับมันก็ เซอร์มันก็ มาปั่นยากนะฮะ แล้วก็ทางหนีทีไล่ก็ยากด้วย โอ้โหเฮ้ยจะเสร็จแล้ว โหมันไปแล้วว่ะ ไหนวะ โห เอาไงดีวะเนี่ย แต่ว่า ลองเดินดู ได้ครับโอเค ติดนะติดนะ เสร็จ เรียบร้อย คือถ้าเราเซตกับดักดีๆครับ ยังไงเซอร์มันก็ไม่สามารถหลุดไปได้ฮะมันก็ต้องติดอยู่ดี โอเคครับเรากลับไปดูตรงนู้นเนาะตรงนู้นนี่มัน เฮ้ย หนีไปแล้วว่ะ คือตรงนี้มัน วางเลยแล้วกัน <laughs> ผมพูดไม่จบสักทีคือตรงนี้มัน มีคนในเนี่ย เฮ้ยเนียนอยู่เนาะโอเค มันมีคนปั่นเยอะสุดแล้วอะตรงเนี้ย แหมปลดแท็บเหรอปลดแท็บก็กลางได้ โอเค นึกไม่ถึงละสิ มานี่มา ไอ้เดวิดคิง เฮ้ยเจออีกหนึ่ง คิดจะมาช่วยนะเนี่ย อ้าวตายแล้วครับ ตอนนี้เราก็อ๋อโอเคยังอยู่ครับ แสดงว่าอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเทือกก่อน อยู่ไหนวะ ไม่งั้นเราก็เนี่ยฮะเดินเป็นสามเหลี่ยม เห็นละ โอ้โห แสดงว่าตัวนู้นแอบอยู่ฮะ เดี๋ยวเราต้อง อ่ะ ไอ้นี่เดินไม่ค่อยจะดู ไอ้นี่เท่าไหร่เลยไม่ค่อยจะดูทางข้างหน้าเท่าไหร่เลย เหมือนมองหลังอย่างเดียวอะ เดี๋ยวเราไปแขวนตรงนู้นเลยดีกว่าครับจะทันปะวะ เฮ้ยทันดิแขวนเสร็จก็คือกระทืบเครื่องต่อเลย ทันปะวะทันไหมทันไหมทันไหม อุ้ยมันไม่ยอมเหยียบกับดักว่ะ เอ้า ไม่วิ่งก็เสร็จพี่ดิน้องโอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยแขวนก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามีลุกเองอีก มาปลดละ ดูเหมือนว่าจะอยู่ในสายตาผมทั้งคู่เลยนะ แอบเนียนด้วยนะแอบเนียนใช่ไหม นี่ไงเจอละ โอ้ไม่เหยียบกับดักด้วยว่าลุงบิน ไปไหน ไม่รอด แต่ยาก ไม่มีวะ เดี๋ยวไปดูก่อนมาช่วยป่าวะ ไม่ อ๋ออยู่นู่นเจอละ เห็นรอยเท้าละโอเค ไม่เจอเว้ยเราไปเอาลุงบิวก่อนก็ได้นะ ลุงบิวโดนช่วยแล้วครับแสดงว่าอยู่ด้วยกัน อยู่ฝั่งนี้เดียวกันครับ เห็นละ เห็นมันอยู่แถวนี้รอยเลือดโอเค <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน อยู่ไหนมา โอเค อันนี้ก็ขยันทำให้มัน นะทำให้เรารู้ตลอดเลย อ้าวลุงบินปล่อยตายเลย เสียสละ โอ้โห แมนจัด เดี๋ยวเราทางพังโทเทมก่อนครับไม่ให้มันฮิวเฮ้ยแต่มันไม่ได้บาดเจ็บนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราหาหลุมเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้โหโชคโคตรดี เอาละครับตอนนี้คือผมสามารถคุมเกมได้ ทั้งเกมละโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจออีกตัวหนึ่งไหม รู้สึกเซอร์มันจะไม่น่าเจอรอยเท้าครับ น่าจะแอบอยู่ตรงนี้แหละ เป็นไงจ๊ะเฟิงหมิน ยั่วตีนพี่นักเหรอ เดี๋ยวเราเล่นกับเซอร์ก่อน <laughs> เล่นกับเซอร์ซะหน่อยดีกว่า ไม่ไปเหยียบกับดักพี่ซะหน่อยเหรอ อ้าว อ๋อ ลืมไปเรามี No One นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ โมลิเขาหน้าประตูแล้วกัน จะได้เห็นไม่เดี๋ยวจะได้มีช่องว่างง่ายๆหน่อย มา ได้ข่าวว่าเก่งนะเหรอ หลายรอบหน่อยรอบแล้ว เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Killer นะฮะ สาย trap เอาจริงๆก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ถ้าเกิดว่าวางกลยุทธ์วางแผนดีๆ มันก็ใช้ได้อยู่นะ เอาจริงๆแล้ว